คุณเบ ช่วยแนะนำทริคดีๆสำหรับนักธุรกิจมือใหม่ที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ติดแม่น้ำหน่อยค่ะ
ได้ครับ ที่ดินติดแม่น้ำเนี่ยเป็นที่ดินที่มีมูลค่าสูงนะครับ เป็นที่ดินที่กลุ่มพรีเมียมกลุ่ม luxury เนี่ยนะครับต้องการแสวงหานะฮะเพื่อจะมาซื้อปลูกที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านเดี่ยว บ้านสวนริมน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถดิวที่ดินริมน้ำได้เนี่ยนะครับ ถือว่าแจ่มเลยล่ะ แต่ว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ขายราคาแพงเหมือนกันนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญในการค้นหาที่ดินประเภทนี้นะครับ ใช้ทักษะในการเจรจาต่อรองพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดีลมาได้สำเร็จนะ แล้วเราพัฒนานะครับปรับภูมิทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ดินติดแม่น้ำเนี่ยจะมีมูลค่าและก็มีราคาแพงขึ้นอย่างมากนะครับ ข้อดีของที่ดินติดแม่น้ำนะฮะมีอยู่ 2-3 ข้อนะครับหนึ่งเนี่ยเรามักจะได้ที่งอกริมตลิ่งเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามาซื้อที่ดินติดแม่น้ำเนี่ยเนื้อที่ตามโฉนดเนี่ยประมาณ 2 ไร่สมมุตินะครับ แต่เรามักจะได้ที่งอกริมตลิ่งที่อยู่หน้าแปลงที่ดินนั้นๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราซื้อ 2 ไร่ แต่ได้ที่งอกริมตลิ่งตรงเนี้ยนะครับประมาณสัก 3 งานนะหรือประมาณสัก 1 ไร่นะครับแถมมาเลยทีเดียวนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าที่งอกริมตลิ่งเนี่ยนะฮะมันไม่สามารถออกโฉนดได้นะครับ มันเป็นที่สาธารณะนะครับ แต่นะฮะในทางปฏิบัติเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับ พื้นที่งอกริมตลิ่งตรงเนี้ยที่อยู่บริเวณตรงหน้าที่ดินแปลงที่เราซื้อเนี่ยนะครับ สามารถใช้สอยใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประยุกต์นะฮะทำเป็นพวกลานกลางเต็นท์กิจกรรมแคมปิ้งต่างๆนะครับทำธุรกิจต่างๆนะฮะหรืออาจจะลงพวกบ้านน็อกดาวน์นะครับเป็นบ้านสวนริมน้ำนะแต่ไม่ได้ลงถาวรนะ อาจจะยกบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะครับ อยู่ติดกับริมน้ำนะครับ ก็จะเป็นสไตล์บ้านพักตากอากาศนะครับ สวยๆนะฮะบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้เลย สรุปก็คือจุดเด่นหลักๆ ในการซื้อที่ดินติดริมน้ำก็คือ เราจะได้พื้นที่งอกริมตลิ่งเอามาใช้สอยใช้ประโยชน์นะครับ สองนะฮะที่ดินติดเหลือริมน้ำเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะมันมักจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะฮะเช่นลูกค้ากลุ่มของคนมีตังนะครับ กลุ่มลูกค้า luxury กลุ่มลูกค้าวัยเกษียณต่างๆนะครับ ที่ชอบความเป็นส่วนตัว ชอบความเป็น private นะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีตังมีงบประมาณในการซื้อที่ดินลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ดินติดแม่น้ำเนี่ยนะถ้าเราดิวได้นะครับ ได้มาครอบครองนะครับ สามารถลงทุนมาได้เนี่ยแล้วพัฒนาให้มันสวยเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มมูลค่าได้มากหลายเท่าตัวเลยทีเดียวในบางพื้นที่บางโซนนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ หรือว่าจุดด้อยของที่ดินติด ริมน้ำเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ ที่งอกริมตลิ่งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าที่งอกริมตลิ่งเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยนะครับเรื่องของ แม่น้ำลำคลองต่างๆเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการรุกล้ำเขตแดนพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับ เรื่องของการเวนคืนที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยเรื่องของการลงทุนซื้อที่ดินติดริมน้ำเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องชัวร์จะต้องไปเช็คในเรื่องของขอบเขตแปลงที่ดินนะครับ หน่วยงานหลักๆ ที่เราจะต้องไปดิวไปขอคำปรึกษานะครับ ไปพูดคุยด้วยก็คือกรมเจ้าท่านะครับ ที่เขาดูแลรับผิดชอบในโซนนั้นๆอยู่ครับนะฮะอันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการลงทุนที่ดินติดแม่น้ำในเบื้องต้นคร่าวๆครับผม